นี่ครับอุ้ยเดินเข้าหาครับมาของศักดิ์ฮะ อู้ต้องแลกกับความเจ็บครับเดินอู้อู้แกขึ้นบินตีเข่าดอกนี้ครับท่านชมอู้เข่าขวาครับบินตีถึงหน้าอกนะฮะเอาท่านชมมาได้แล้วอุ้ยโยกเข่าซ้ายหนึ่งดอกครับอุ้ยกองศักดิ์จุกฮะยืนตัวแข็งเถียงไม่ออกครับตอนนี้ท่านชมหักมาครับอุ้ยเคอร์เนอร์โหดจริงๆฮะดูฮะโอ้โหท่านผู้ชม อุ้ยกองศักดิ์จุกครับ ขยับตัวหนีไม่ออกครับจังหวะนี้ฮะมาเอาไปไหนไปนั่นครับดูครับลากไปไหนไปนั่นตีเข่าขวาหนึ่งทีครับเคอร์เนอร์ฮะโอ้โห เสียบเข่าซ้ายอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้ยจุกจริงๆฮะดูครับโอ้โห
Évidemment, mais surtout
แต่ละดอกแต่ละเม็ดถ้าโดนเข้าไปฮะโอ้โหเต็มเต็มฮะ โอ้โหกองศักดิ์มาถอดหัวมาให้หายใจหน่อยฮะโอ้โหท่านผู้ชมมา โอ้ย โดนเข่าของเคอร์เนอร์นะฮะโอ้โยนเข่าขวามาอีกแล้วครับโอ้ยจังหวะที่ลำตัวคืนครับซ้ายฮะโยนเข่าขวาอีกแล้วเคอร์เนอร์ฮะโอ้โหดูฮะจังหวะจะหักของศักดิ์ล้มลงไปครับโอ้โหนี่ฮะโอ้ยังจุกยังเสียดอยู่นะฮะโอ้ยังมาไม่เต็มร้อยครับโอ้โหรับเข่าไปเยอะครับกองศักดิ์ฮะมา โอ้โหนี่ครับเตะซ้ายไอ้เตะขวาโทษทีครับโอ้แกกดมาตีเข่าขวาอีกแล้วครับแม่กองศักดิ์ยังคืนด้วยหมัดครับท่านผู้ชมคืนด้วยหมัดครับฮุกลำตัวสับศอกซ้ายครับโอ้โหท่านผู้ชมมาโอ้โหจังหวะนี้ฮะสวยฮะอุ้ยกรรมการยังไงครับ โอ้ยแพทย์สนามดูครับท่านผู้ชมโอ้โหศอกเดียวครับ โอ้ยขอแค่เถียงคำเดียวครับโอ้โหแพทย์สนามดูครับมา ศอกซ้ายของแกครับท่านผู้ชม ดูเป็นยังไงครับเป็นยังไงครับขอดูหน่อยครับท่านผู้ชม โอ้แตกครับแตกเหนือคิ้วด้านซ้ายของเคอร์เนอร์ครับท่านผู้ชมแพทย์สนามว่ายังไงครับโอ้ย เถียงแค่คำเดียวครับโอ้โหกำลังมาได้สวยครับของจังหวะเคอร์เนอร์เข้าทำฮะนี่ครับโยนเข่า ซ้ายเข่าขวาของแกครับ มากองสั่งนี่จุกไปแล้วนะฮะ โอ้จังหวะเถียงไม่ออกครับยกขาเขาไม่ขึ้นอยู่จังหวะหักศอกซ้ายตรงนี้มาครับฟ้าผ่าครับกลางเวทีครับท่านผู้ชมยุติการชกครับโอ้โหเจ้าพ่อคุณนี่ฮะโอ้โห แผลเดียวครับจบทุกอย่างฮะโอ้เถียงแค่คำเดียวครับสะอึกเดียวท่านเท่านั้นนะท่านผู้ชม จังหวะเคอร์เนอร์มีโอกาสเข้าทำได้อย่างชัดเจนมากครับช่วงยกที่3มาจังหวะการโยนเข่าขวาของแกท่านผู้ชมแต่มาพลาดครับโอ้โหตีเข่าเพลินไปหน่อยครับมา